นัย13อสังสัมยุตเกหิจิ รูปักขันเทนะรูปขันธ์องค์นำได้แก่รูป28รูป28นับสองขึ้นต้นด้วยอสังต้องแยกขันธ์ธาตุออกบทนิเทศ รูป28เป็นรูปขันธ์โอลาลิกรูป12เป็นโอฬาริกายตนะ10สุขุมรูป16เป็นธรรมายตนะธาตุได้เข้ากันโอ10ธรรม1รูปมีธรรมก็ต้องนับสงเคราะห์จิต89ต้องหาตัวประกอบของจิต89ก็คือเจตสิกคาบ2แล้วเอาเจตสิกคาบ2มาแยกขันธ์ธาตุถึงสัมปยุตก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาสังขาร เจตสิกคาบ2เป็นธรรมายธรรมธาตุใส่ไม่ได้ต้องลดวอลลุ่มตรงนี้ เจตสิก ธรรมายธรรมธาตุบางส่วนยกมาเลยเจตสิกคาบ2ต่อไปจิต89เป็นนามจิตเต็ม จิตเต็มเมื่อไหร่ก็วิปรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนนี้ ต่อไปนัย1นับสงเคราะห์ได้และไม่ได้ ชีวิตตินทริยัญจะมนินทริยัญจะ ชีวิตินทรีย์มูระมนินทรีย์มูรี ชีวิตินทรีย์องค์นำได้แก่ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิกมนินทรีย์องค์นำได้แก่จิต89เอามารวมกันแล้วนับสงเคราะห์ ก็ได้ขันธ์3ชีวิตรูปเป็นรูปขันธ์ชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นสังขารขันธ์ จิต89เป็นวิญญาณขันธ์อายตนะได้2จิต89เป็นมนายตนะ ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เป็นธรรมายตนะธาตุได้8จิต89ได้วิญญาณธาตุ7ชีวิตรูปชีวิตินทรีย์เจตสิกเป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์2ก็คือเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์โอ10โอ10 นัย9สัมสังกัปเก สุขินริเยนะสุขินทรีย์ประกอบกับสุขสาคตกายวิญญาณจิต1มีเจตสิกขัพพะ7เป็นตัวประกอบ แต่เอา เวทนาออกไป1ก็เหลือสัพพะ6เว้นเวทนาได้เยตมาหลังก็คือบทนิเทศสุขินทรีย์ถามสุขินทรีย์ประกอบกับขันธธาตุได้เท่าไหร่ก็เอาสุขกาย1สัพพะ6มาแยกขันธธาตุ นามประกอบก็ได้มี4ขันธ์หักเวทนาขันธ์ออกไปก็ได้ขันธ์3คือสัญญาสังขารวิญญาณ สุขกาย1เป็นมนายตนะสุขกาย1เป็นกายวิญญาณธาตุ สังขารขันธ์บางส่วนไม่มีเพราะเป็นเวทนาธรรมายธรรมธาตุบางส่วนยกมาเลยค่ะสัพพะ6เว้นเวทนา นัย13อสังสัมวิเกหิจิ อรูปาวจเรหิธัมเมหิ องค์นำคืออรูปาวจรจิต12เจตสิก30จิตกเจก็ได้นามขันธ์4หรือจะแยกก็ได้ถ้าแยกก็เขียนยาวนิดหนึ่ง แยกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ อรูปาวจระจิต12เป็นมนายตนะเจตสิก30เป็นธรรมายตนะอรูปาวจระจิต12เป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิก30เป็นธรรมธาตุจิตเจก็นับเฉพาะ โอฬาริกรูป12เป็นรูปรูปประกอบอะไรไม่มีนัตถิรูปไม่ประกอบกับน417บางส่วนเจตสิก52ตายตัว เนื้อ12สังสังอสังคันเทหิเจวะคันธะสัมยุตเตหิจะธัมเมหิคันธะคันธะสัมยุตตะองค์นำได้แก่ โลภทิฏฐิที่ไหนทิฏฐิคตะสัมยุตตจิตสี่ที่ไหนคือตัวประกอบทิฏฐิคตะสัมยุตจิตสี่มีเจตสิกประกอบเต็มเต็มเท่าไหร่เนาะ
21
21เอาโลภทิฏฐิออกเหลือ19เว้นโลภทิฏฐิได้ แล้วเอาไปนับสงเคราะห์จิตกเจก็นามขันธ์สี่อายนะได้2ทิฏฐิขันธ์สี่เป็นมนายนะเจสิก19เป็นธรรมายตนะธาตุได้2ทิฏฐิคตสัมยุตสี่เป็นมโนวิญญาณธาตุเจสิก19เป็นธรรมธาตุนับสงเคราะห์ไม่ได้รูปขันธ์1โอ10ธาตุได้ละ2ก็ได้16ก็คือโอ10 V6 เว้นมโนวิญญาณธาตุ ต่อไปนัย6สัมวิปเกหิจิ จิตตสัมยุตตาธรรมานัย1นัย6ภาษาบาลีจะเหมือนกันนะ ถ้าเป็น พาหิระจะลงธรรมาเหมือนกันหมดเลย พาหิระลงธรรมาเหมือนกันหมด ประกอบกับจิตองค์นำได้แก่เจสิก52เจสิก52หาตัวประกอบก็คือจิต89และเอาจิต89มาแยกขันธ์ธาตุจิต89ก็ได้วิญญาณขันธ์1มนายตนะ1วิญญาณธาตุ7บางส่วนไม่มีเจสิกเป็นตัวประกอบ จิตตสัมยุตตะเป็นนามนามจิตเต็มด้วยเมื่อจิตเต็มวิปคำตอบเดียวเลยวิปรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนวิป แนว8วิปสังนัตถิ สัญญีภวะสัญญีภวะองค์นำเป็นทั้งรูปทั้งนาม ว่าเป็นภวะต้องวิปกับกลุ่มของเขาก่อนกลุ่มของเขามีอสัญญีภวะ ซึ่งเป็นรูปอย่างเดียวรูปกับรูปไม่ซ้ำไม่วิปตัดอสัญญีทิ้ง เหลือเนวสัญญีนาสัญญีภวะซึ่งเป็นนามอย่างเดียววิปได้เลยนามวิปกับนามที่เหลือ นามวิปกับรูปได้ ตรงนี้โลกิยวิบากหมดเท่านั้นชาติที่เหลือวิปต่อค่ะกุศลอกุศลกิริยาวิบากที่เหลือก็คือผล ตามด้วยเจตสิกที่ประกอบจิตทุกบาท อย่างเงี้ยถามประกอบไขธาตุได้เท่าไหร่ก็นัตถิ ระยะ14วิปสังอสังมโนวิญญาณธาตุยา จิต76ดวงเว้นไป13ดวงก็วิบกับก็เป็นวิญญาณธาตุก็วิบกับชะวิญญาณธาตุจิตบาทที่เหลือและรูปที่8นิพพานเอาไปนับสงเคราะห์นิพพานเป็นอสังขตังคันโตตเปตวา จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้า อายตนะรูปมาโอ10ธรรม1 11จิตมาเป็นมนาครบ12ธาตุ ใหญ่นับใหม่ รูปมาโอ10ธรรม1 11 ตรงนี้เท่าไหร่ชะเท่าไหร่
11 1 11 ฉะวิญญาณเดี๋ยวได้
6
ฉะหก
ได้เท่าไหร่
ได้หก
ได้ทั้งหมดเท่าไหร่
11 บวก6 11กับหก
ได้เท่าไหร่
ได้ 17อาจารย์
ได้ 17
ได้ 17
โอ10แล้วก็วิน6เว้นตัวนี้เป็นมโนวิญญาณธาตุ แล้วก็ธรรมธาตุอีกหนึ่งนับสงเคราะห์ไม่ได้ขันธ์ครบ ก็เป็นนเกอายนะครบแล้ว12ก็เป็นนเกอันนี้ได้17ก็เหลืออีกหนึ่งก็คือมโนวิญญาณธาตุ มโนธาตุจิต3ดวง เป็นวิญญาณขันธ์มนายนะเป็นมโนธาตุ ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงสำหรับจิตก็คือขันธ์ อายนะเหมือนกัน แต่ธาตุต่างกัน ก็ต้องนับสงเคราะห์วิญญาณธาตุ6ที่เหลือ จึงจะเป็นวิญญาณขันธ์มนายนะเหมือนกับบทนิเทศแต่ธาตุต่างก็คือเป็นวิญญาณธาตุ6เว้นมโนธาตุ นัย2ถามอสังนะสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ขันธ์มี5ได้แล้ว1ไม่ได้4ก็คือรูปเวสันสัง อายตนะทั้งหมดมี12ได้แล้ว1ไม่ได้11ก็คือโอ10ธรรม1ธาตุทั้งหมดมี18ได้แล้ว6ไม่ได้12ก็คือโอ10มโนธาตุ แล้วก็ธรรมธาตุ ต่อไปนัย11สังสัมวิเกหิจิคันเทหิธัมเมหิ คันธาองค์ธรรมคือโรโทธิคันธาองค์ธรรม3ประกอบไตรตัวเนาะ คันธาองค์ธรรม3เป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุก็ต้องนับสงเคราะห์สังขารด้วยกันสังขารมี50ลบ คันธาองค์ธรรม3ออกก็จะเหลือ47สังขารขันธ์เจสิก47แล้วหาตัวประกอบให้เจอ ตัวประกอบของสังขารขันธ์เจสิก47ก็คือจิต89เวทนาสัญญาตามด้วยคันธาองค์ธรรม3เอาตัวประกอบเนี่ยค่ะไปแยกขันธธาตุ ก็ได้ขันธ์3คือเวทนาสัญญาวิญญาณ จิต89เป็นมนายตนะเป็นวิญญาณธาตุ7สังขารขันธ์บางส่วนก็คือขันธาองค์ธรรม3ธรรมายธาตุบางส่วนก็คือขันธาองค์ธรรม3ตามด้วย เวทนาสัญญา สังขารขันธ์เจสิก47เป็นนามจิตเต็มเมื่อจิตเต็มเมื่อไรวิบคำตอบเดียวเลยค่ะรูปขันธ์1โอ10โอ10บางส่วนส่วนวิบ ต่อไปนัย4ขันธ์ในธาตุเหมือนกับประธานบท ตัณหาปัจจยาอุปาทาเนนะ อุปาทานองค์นำได้แก่โลภะทิฏฐิ โลภะทิฏฐิเป็นสังขารขันธ์ธรรมายธรรมธาตุ เมื่อเป็นสังขารนับสงเคราะห์สังขารด้วยกันแปดขันธ์มี50เอาโลภะทิฏฐิออกก็เหลือ48สังขารขันธ์เจตสิก48นับสงเคราะห์ลงมาก็เป็นสังขารขันธ์ ธรรมายธรรมธาตุได้เหมือนปริเทศเยธรรมาหลังก็คืออุปาทานที่เกิดขึ้นโดยอาศัยตัณหาเป็นเหตุ ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไรคำตอบคือสังขารขันธ์1ธรรมายตนะ1ธรรมธาตุ1นัย10วิวิปรับเก อนุปาทินนุปาทานิเยหิธัมเมหิ เป็นทุติยบท องค์ธรรมก็คืออกุศล72โลกิยกุศล77กิริยา20เจตสิก52ติชรูป ชาติที่เหลือ เป็นตัววิ เหลืออะไรฮะเต็มเต็มชาติที่เหลือเต็มเต็มก็คือวิบาก
มรรคจิต วิบาก
แล้วก็โลกิยกุศลเหลืออะไรฮะ
มรรคจิต
เหลือมรรค ตามด้วยเมื่อจิตหมดตามด้วยเจตสิกก็คือลงด้วยจิตตุบาทได้เลย หรือเราจะตัดตรงนี้เป็นโลกิยะวิบาก ใช่ไหม ตรงนี้ต้องเป็น
โลกุตตระ
โลกุตระจิตตุบาท แล้วหาเยหลัง เยหลังก็คือเนี่ย จิตที่เป็นองค์ธรรมนั่นแหละอกุศลต้องลงจิตตุบาทขีดไว้ก็โลกิยกุศลขีดไว้กิริยา ตามด้วยจิตตุบาท ตรงนี้เป็น นามอย่างเดียววิปกับรูปวิปกับนิพพานต่อได้อีกอันนี้แค่ติดชรูปนะอันนี้ต้องเป็นรูปเต็มๆเพราะตัวเราดูตรงนี้เป็นหลักเยแรกเป็นหลักเยแรกเป็นนามอย่างเดียว แล้วถามไม่ประกอบไขยธาตุเท่าไหร่เราตรงดูตรงนี้เป็นหลักนะคิดตรงนี้ง่ายกว่าคิด เยธรรมะแรก ตรงนี้เราก็ดูจิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าก็เป็นนักเก อายนะรูปมาจิตมาครบ12ก็เป็นนักเก ถ้าเป็นนะนะคงเหลือแต่วิญญาณธาตุเยอะที่สุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม กิริยาตรงนี้ได้แค่2เอง มโนวินกับธรรมมโนวินกับธรรมตรงนี้ได้มโนธาตุมโนวิญญาณธาตุธรรมธาตุธรรมธาตุเราก็ไม่เห็นเราเอาแค่วิญญาณธาตุ ทิ้ง7หัก2ก็เหลือ5ก็คือปัญจวิญญาณธาตุ5ต่อไปในยะ3ขันธ์ต่างอายตนะธาตุเหมือน ในวงกลม เวทนาสัญญาสังขารสังขารรูปนิพพานฌาเนนะวิตกวิจารปีติสุขเอกตาสุขเป็นเวทนาขันธ์ วิตกวิจารปีติเอกตาเป็นสังขารขันธ์ทั้งหมดเป็นธรรมายธรรมธาตุตัดอะไรทิ้งตัดเวทนากับสังขารทิ้ง นับสงเคราะห์สัญญาสังขารรูปนิพพาน นิพพานนับสงเคราะห์ลงมาเป็นอสังขตังคาตโตตเปตวาสุขุมรูปเป็นรูปขันธ์สัญญาเป็นสัญญาขันธ์ ทั้งหมดนี้เป็นธรรมายธรรมธาตุนะคะคือขันธ์ต่าง อายนะเป็นธรรมายนะเหมือนกัน เป็นธรรมธาตุเหมือนกัน นัยยะ3ถามนับสงเคราะห์ได้ด้วยขันธ์ธาตุเท่าไหร่ลองคิดไว้แล้วตรงนี้ยกตรงนี้เป็นคำตอบได้เลยค่ะดอกจัน211นัยยะ7สัมมิป กลับเกสวิจาเรหิตัมเมหิองค์นำได้แก่สวิจารจิต66เจสิกขาแก่ในวิจารตัวเว้นเป็นตัวประกอบวิจารเจตสิก ได้กลับประธานบทอารวมกันเลยก็เป็นสวิจารจิตุบาทไม่ประกอบกับอวิจารจิตุบาท ตรงนี้เป็นนามหนึ่งเดียวนาวิกนามที่เหลือนาวิกรูปนาวิกนิพพาน ถามอวิจารจิตุบาทรูปนิพพานไม่ประกอบขันธธาตุเท่าไหร่ จิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเก ไอนะรูปมาจิตมาครบ12เป็นนักเกคงเหลือแต่ วิญญาณธาตุอวิจาระตัวนี้มีทวิ10อยู่ มีทวิ10อยู่
จา
ธาตุแล้วใช่ไหม แล้วเหลืออะไรอีก
ก็ได้
ตติ
ทวิสี่ก็มีห้าธาตุ
ตติจตุปัญจวฌาน
วิสิ
ตรงนั้นเป็นมโนญาณธาตุตรงนี้ได้6ธาตุขาดธาตุหนึ่งคือมโนธาตุ
วิสิ
พวกสวิตกะสวิจาระสวิตกะและสวิจาระสามนิเทศคำตอบเหมือนกันเนาะนั้นหนึ่งมโนธาตุ ในนัย7สามนิเทศ สวิตกะสวิจาระนิเทศหนึ่งสวิตกะนิเทศหนึ่งและสวิจาระนิเทศหนึ่งคำตอบนั้นหนึ่งมโนธาตุหมดเลยค่ะสามนิเทศ ต่อไปนัยห้าขันธธาตุต่างกลับประธานบท
วิจาระ
จิตตสหภูหิธัมเมหิเกิดพร้อมกับจิตองค์นำได้แก่เจสิกขาสองวิญญาณรูปสอง วิญญาณรูปสองเป็นรูปขันธ์เจสิกขาสองเป็นเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์เจสิกขาสองและวิญญาณรูปสองเป็นแค่ธรรมายธรรมธาตุรูปมีธรรมนะรูปมีธรรมเยนามาแรกก็จะเป็นจิต89แล้วสงเคราะห์ลงมาเป็นวิญญาณขันธ์มนายนะวิญญาณธาตุเจ็ดนั้นต่างหมดแล้ว ปรมัตถธรรมที่เหลือจากเยธรรมาแรกเหลือจากจิต89มาหมดเลยเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารนิพพานถามนับสงเคราะห์ไม่ได้ด้วยขันธธาตุเท่าไหร่ คำตอบอยู่เยธรรมาแรกก็คือ117เอาไปนัยหกเนวนัยหกสัมมิปเกหิจิ เนววิปากะนาวิปากะธรรมะธรรมา องค์ธรรมมีกิริยา20เจสิก35รูป28นิพพานจิตเจรูปมา ครบขันธ์ห้าไม่มีตัวประกอบแล้วนัตถิ วิปยุต ครบขันธ์ห้าจิตเจรูปมาครบขันธ์ห้าเป็นนักเกอายนะรูปมาจิตมาเป็นนักเกครบ คงเหลือแต่วิญญาณธาตุ มีกิริยาวิญญาณธาตุมีเจ็ดกิริยาได้มโนธาตุกับ มโนวิญญาณธาตุหักไปสองวินเจ็ดหักสองก็เหลือปัญจวิญญาณธาตุห้า